ถ้าเอาตัวของสกายก่อนเนี่ยมันคือจุดที่สกายได้รับรู้แล้วครับผมว่าตัวซันอ่ะ เกิดมาเพื่อเขาจริงๆแล้วก็ชีวิตของเขาอ่ะมีอยู่แค่คำคำเดียวเลยคือการปกป้องดูแลเรามันทำให้แบบเราเริ่มที่จะเปลี่ยนจากคนที่ไม่ฟังอะไรเลยเป็นแบบว่าคนที่แบบยอมรับมากขึ้นแล้วก็ฟังของเอ่อคำพูดของซันมากขึ้นครับผมแล้วก็ด้วยการที่เขาเริ่มเปิดใจเนี่ยมันทำให้ตัวสกายเนี่ยเริ่มหลง เริ่ม
หลง
มีความรู้สึกดีๆให้ใช่มันหลงมันหลงมีความรู้สึกดีๆให้กับตัวซันครับผม
ไม่ใช่ความรักสินะ มันเป็นความหลง
ไม่ใช่ความรัก
มันคง มันคงแค่ชั่วคราว
ใช่แล้วก็ ถัดไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะถึงจุดที่สกายเนี่ยเริ่มมีใจให้กับซันครับผมแต่ว่า มันก็ยังมี เส้นกั้นอีกระหว่างคำว่าหน้าที่ที่เป็นบอดี้การ์ดกับว่าการที่เป็นเจ้านายครับผมก็เลยทำให้มีปัญหาเรื่องนี้กันอีก
ของกันเนี่ยจะเป็นเหมือนจุด พลิกผันเป็น turning point
อืม
ที่ทำให้แบบความรู้สึกเปลี่ยนแต่ของผมจะไม่ใช่ turning point ของผมมันคือ การพัฒนา ความรู้สึกไปเรื่อยๆ หลังจากที่เราแบบรู้เรื่องราวเขานู่นนั่นมา แล้วพอมาเจอ มาเจอตัวจริงต้องมาดูแลปุ๊บ เหมือนความรู้สึกมันค่อยๆ พัฒนาพัฒนาพัฒนาไปเรื่อยๆ จนถึงจุดจุดหนึ่งที่มันแบบ มากเกินไป อ่ะ พอถึงจุดนั้นน่ะ มันเป็น turning point ที่ ห้ามตัวเองมากกว่า ว่าควรจะห้ามความรู้สึกนี้ ไม่ควรจะต้องไปต่อ เรามาเพื่อทำหน้าที่ของเราเพียงอย่างเดียวคือดูแลเขา อย่างอื่นคือไม่มีสิทธิ์อะไรเงี้ยครับ